มาพี่น้องเสพเพ็งนครลำดวนสิครับเขาสู่พี่น้องกินครับพี่น้อง มาพี่น้องนี่มา นี่ครับพี่น้องตัวอ่อนจักจั่นพี่น้องสูตรเด็ดครับพี่น้องใส่ลงไปครับพี่น้องเอ้ยสื่อเพิ่นมากครับพี่น้อง ตัวอ่อนงามเลยครับพี่น้องนี่เอ้ยมา มาแกงสู่พี่น้องกินครับพี่น้อง เดี๋ยวคนนี่สุกก่อนจักหน่อยนะครับพี่น้องนี่ตัวอ่อนจักจั่นสุกจักหน่อยครับพี่น้องไปพาไปเบิ่งพี่น้องพี่นี่คือผักพี่น้องเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องผักกวางตุ้ง นี่คือผักอีตูครับพี่น้อง หรือแมงลักนั่นแหละครับพี่น้อง ใบแมงลักพี่น้องเตรียมไว้เรียบร้อย นี่คือผักชีลาวครับพี่น้อง กับผักกวางตุ้งเอาคนให้เขากันจักหน่อยครับพี่น้องเบิ้งเนี่ยตัวอ่อนจักจั่นพี่น้องปื้ยจังใดครับพี่น้องงามบ่ครับ ตัวอ้วนงามๆอ่อนๆโอ้ยพี่น้องจะแซ่บบ่ครับพี่น้องให้สุกจักหน่อยละครับพี่น้อง เดี๋ยวจะ ปรุงรสปรุงเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องใส่ผงชูรสน้ำปลาปลาร้าลงไปเรียบร้อยครับพี่น้องเครื่องปรุง ปรุงเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เอาไปก็ เดี๋ยวก็ให้มันเดือดจักหน่อยครับพี่น้องให้เดือดก่อนจักหน่อยแล้วก็ใส่ผักลงไปแล้วครับพี่น้องนี่ คือผักชีลาวผักกวางตุ้งใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง อยากกินหลายก็ใส่ลงไปหลายๆครับผักมีหลายก็ใส่หลายแล้วแต่ผู้มักแหละครับพี่น้อง เอาละพี่น้องละ คนลงไปจักหน่อย คนให้ทั่วกันจักหน่อยครับพี่น้องให้ผัก อ่อนๆจักหน่อยบ่ให้ เปื่อยหลายได้ครับพี่น้องเปื่อยหลายสิบ่แซ่บครับให้เขาง่อมๆจักหน่อยคนไปคนมาแล้วครับโคเลโคเลไปแล้วครับพี่น้อง สูตรเซฟเพ็งนครลำดวนพี่น้องแซ่บๆ ตัวอ่อนจักจั่นพี่น้อง มีผู้ใดเคยกินเนี่ยครับพี่น้องแกงอ่อมจักจั่นตัวอ่อนจักจั่น เซฟเพ็งนครลำดวนจัดให้เมนูเด็ดอีกแล้วล่ะครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเพิ่นเอ้ยเดี๋ยวให้พัก จักหน่อยครับน้ำเดือดเดือดจักหน่อยละพี่น้องนี่ปื้ยสูตรเด็ดก็ใส่ข้าวคั่วลงไปพี่น้องนี่หอมๆเพิ่มความหอมลงไปครับข้าวคั่วนี่ครับ เด็ดเด็ดที่เด็ดก็คือข้าวคั่วนี่เด้อล่ะครับพี่น้องอย่าลืมใส่ลงไป น้ำปลาร้าก็อย่าลืมใส่เด้อพี่น้องนัวๆแต่เซฟเพ็งนครลำดวนใส่ไปแล้วครับนี่ก็ผักอีตูใส่ลงไปครับคือใบแมงลักนี่แหละครับใส่ลงไป หอมๆครับเพิ่มความหอมลงไปอีกแล้วครับพี่น้อง คนให้เข้ากันแล้วครับพี่น้องจักหน่อยก็สุกแล้วครับ มา ไก่สุกแล้วครับพี่น้องนี่ คนอีกจักหน่อยนะครับเดี๋ยวก็สุกแล้วครับ อย่าเอาลงดนครับเดี๋ยวผักเบื่อยครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องสูตรเซฟเพ็งนครลำดวนครับพี่น้องไป เดี๋ยวปิดไฟก่อนเลยนะครับพี่น้องนี่เรียบร้อยครับพี่น้องเมนูวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง แกงอ่อมตัวอ่อนจักจั่นพี่น้องนี่ครับพี่น้องเซฟเพ็งนครจัดให้ล่ะครับพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องเคยกินไหมครับแกงอ่อม ตัวอ่อนจักจั่นครับพี่น้องแซ่บๆชิมเบิ้งครับพี่น้องชิมเบิ้ง อือหื ม มันๆเลยครับพี่น้องเนี่ย แกงอ่อมตัวอ่อนจั๊กจั่นเชฟเพ็งนครลำดวนจัดให้แซ่บๆคือเก่าล่ะครับพี่น้อง มา มากินนำกันครับพี่น้อง ขออนุญาตกินข้าวกันเด้อครับนี่ โอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย ตัวอ่อนจั๊กจั่น ผู้ใดเคยกินแน่ครับพี่น้อง คอมเมนต์มาเบิ่งๆ ผู้ใดเคยกินแน่ครับพี่น้อง แซ่บๆเลยครับพี่น้อง แกงอ่อมจั๊กจั่น อื้อหือ สุดยอดพี่น้อง โอ้ย แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บอีหลี ซดน้ำเบิ่งพี่น้อง อื้อหือ นัวขนาดพี่น้องเอ้ย ตัวอ่อนจั๊กจั่นนี่พี่น้อง สุดยอดแล้วครับพี่น้อง เชฟเพ็งนครลำดวนจัดให้แกงอ่อมจั๊กจั่น สูตรเชฟเพ็งนครลำดวน มากินนำกันครับพี่น้อง